สำหรับชาวกุมนะคะในช่วง 1-14 กุมภาพันธ์นะคะมีดาวคู่มิตรนะมาทับลัคนานะก็คือทับตัวเรานั่นเองนะคะส่งผลในเรื่องของโชคลาภการช่วยเหลือการอุปถัมภ์นะคะเกิดขึ้นนะจะมีโชคลาภการเงินมาจากทิศทางใดบ้างนะคะไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีกุมดูคลิปนี้ได้เลยนะคะใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีดูจากวันเกิดคือ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับช่องของเรานะคะเป็นคอนเทนต์เรื่องการพยากรณ์นะคะการอ่านดวงดาวว่าเวลาขยับย้ายกระทบอย่างไรกับตัวเราบ้างนะคะใครสนใจศาสตร์ทางด้านนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับใน 1-14 กุมภาพันธ์นะคะดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินและลาภผลนะคะยังคงทับลัคนาชาวกุมอยู่นะคะสำหรับเรื่องการเงินนะคะเมื่อมาทับลัคนาแล้วมีทิศทางในการเดินหน้านะคะมีโอกาสทางการเงินเข้ามามากขึ้นนะคะกว่าปี 64 ที่ผ่านมานะคะแต่ก็เนื่องจากดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของราหูนะคู่นี้ก็อาจจะทำให้ เรื่องของการเงินนะคะหามาได้จริงมีช่องทางจริงแต่ในขณะเดียวกันถูกเบียดเบียนถูกตัดรอนด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะเรื่องของการรับภาระต่างๆก็ยังคงมีมากอยู่เนื่องจากดาวเสาร์นะคะยังคงอยู่ในภพวินาศนะคะภพวินาศเป็นภพเรื่องของปัญหาหนี้สินนะคะเรื่องของ อะไรที่เรื้อรังที่ยาวนานยังแก้ไม่ได้นะคะเรื่องของอะไรที่ไม่คาดคิดเรื่องของปัญหานะคะที่มาจากผู้ใหญ่สูงอายุที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะคะรวมไปถึงเรื่องภาระแบกรับต่างๆดังนั้นดาวเสาร์เนี่ยยังคงอยู่ในภพวินาศไปตลอดปี 65 นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีเต็มที่ยังคงต้องมีภาระนะคะ ต่อเนื่องอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ดีสำหรับในช่วงเวลานะคะ 1-14 กุมภาพันธ์นะคะ ประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ประมาณครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะดาวอาทิตย์นะคะจะ มาทับลัคนาด้วยนะคะดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่มิตรนะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะก็คือเป็นมิตรกับดาวพฤหัสนั่นเองนะคะมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะและลาภผลดังนั้นชาวกุมก็มีโอกาสที่จะมีลาภผลมาถึงตัวเองนะคะมีลาภผลนะคะเกี่ยวเนื่องมาจากนะคะคู่ครองนะคะมาจากคู่ค้าคู่สัญญามาจากหุ้นส่วนนะคะนอกจากนี้นะคะก็ เป็นเพศตรงข้ามนะส่วนใหญ่จะให้ผลดีนะคะเรื่องของการมีคนมาเกื้อหนุนนะคะเป็นโอกาสที่ดีที่เหมาะที่คุณจะหาคนมาช่วย support ตัวคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมทุน partner นะคะการมีคนเข้ามาดูแลกิจการช่วยเหลือนะการไปขอทุนการนำเสนอนะคะหรือว่าการขอความช่วยเหลือนะคะค่อนข้างได้โอกาสดีรวมถึงมีโชคลาภจากคู่ครองนะคะณเดือนนี้นะคะ มีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องของการติดต่อหน่วยงานองค์กรนะค่อนข้างดีนะคะมีโชคจากเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบบางอย่างนะคะเกิดขึ้นทำให้เราสามารถดำเนินงานหรือมีรายได้พิเศษมีช่องว่างในการหาเงินหรือผลประโยชน์นะคะเพิ่มเติมได้นะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะจะทับลัคนาไป1เดือนนะส่งผลในเรื่องของเป็น1เดือนที่ จะมีโชคลาภนะคะมีโชคดีนะเกี่ยวข้องถึงตัวเรานะคะนอกจากนี้นะคะยังมีโอกาสที่จะได้รับเกียรติได้รับเชิญนะเป็นตัวแทนนะคะการได้เข้าสู่งานรื่นเริงงานที่ประกาศเกียรติคุณงานที่แบบดีๆนะคะ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับของหรูของแพงของมีราคานะคะเรื่องของการได้อะไรใหม่ๆมาประดับตัวก็ได้นะดังนั้นชาวกุมก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะณช่วงกุมภาพันธ์นะคะสำหรับดาวอีกคู่นึงนะคะอยู่ในภพลาภผลนะคะมีโชคลาภนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานด้วยนะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงพี่น้องแวดวงสังคมนะคะค่อนข้างดีนะมีลาภผลนะรวมถึงอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เป็นคู่ที่นะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะคะเป็นคู่มิตรเหมือนกันนะดังนั้นเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้านะคะเรื่องของครอบครัวนะคะเป็นมหาจักรนะความก้าวหน้าที่ได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยการวางแผนมานานนะคะเรื่องของการทำอะไรที่หมายมั่นปั้นมือก็จะมาสำเร็จเอาช่วงนี้นะคะนอกจากนี้นะคะเรื่องของครอบครัวนะก็มีโชคมีลาภจากสินทรัพย์มีโชคมีลาภในเรื่องของข้าวของทรัพยากรจากครอบครัวนะมาต่อยอดในเรื่องการงานได้นะคะเรียกว่ามีโชคมีลาภหลายอย่างนะแล้วก็เป็นคู่มิตรด้วยดังนั้นนะคะเรื่องของการทำอะไรในช่วงนี้มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องของการออกปากหยิบยืมขอนะคะค่อนข้างได้รับผลดีนะคะการได้รับการเกื้อหนุนทางการค้าจากลูกค้ากลุ่มเพื่อนแวดวงการบอกต่อนะโอเคมากๆนะคะดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภผลนะคะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินของใช้ของสวยงามนะคะรวมทั้งเรื่องของคนรู้จักคนรักใคร่นะค่อนข้างมีมากเป็นพิเศษในเดือนนี้นะคะดังนั้นชาวกุมนะก็เหมือนว่าช่วงนี้ดวงก็จะดีขึ้นจากช่วงที่มีดาวคู่ศัตรูเยอะๆนะคะปลอดโปร่งขึ้นนะคะสำหรับดวงดาวนะคะ89นะยังอยู่ในภพพันธุนะก็คือตัวเรายังคงอยู่ในภพพันธุ รวมทั้งดาวพุธกับดาวเสาร์อยู่ในวินาศนะคะดังนั้นนะสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่อย่างที่บอกเป็นเรื่องภาระนะคะรวมทั้งเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะยังคงมีปัญหาให้แก้ไขนะเรื่องของความเดือดร้อนที่เกิดจากทีมงานหรือว่าการบริหารคนนะก็มีมาให้เราแก้ไขอยู่เสมอนะคะดังนั้นการไว้วางใจคนอื่นนะที่ให้ดูแลการงานเนี่ยต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะรวมทั้งค่าใช้จ่ายภาระที่มาจากเรื่องของบุตรหลานนะคะยังคงมีอยู่นะคะสำหรับดาวพุธนะเดือนนี้นะคะอยู่ในภพวินาศเล็งกับเรือนอรินะดังนั้นในส่วนหนึ่งนะคะเรื่องของการสื่อสารการเจรจาอะไรเงี้ยนะคะก็มันไม่ได้หน่วงช้านะเพราะว่ามันเดินดีขึ้นแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดเกิดขึ้นการทำสัญญาอะไรต่างๆนะคะก็ตรวจดูให้รอบคอบนะคะเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะคะเรื่องของความรั่วไหลทางการเงินนะอาจจะมาจากเรื่องของสัตว์เลี้ยงป่วยสัตว์เลี้ยงสร้างความเดือดร้อนนะคะรวมไปถึงบริวารบุตรหลานนะยังคงมีรายจ่ายพวกนี้อยู่นะคะมีรายจ่ายประจำแล้วนะยังต้องมีเรื่องของความรั่วไหลทางการเงินอยู่ด้วยนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะต้องบอกว่าเรื่องของการเงินนะคะจะมีโอกาสเขาเรียกว่ามั่นคงกว่าเดิมนะเรื่องของทิศทางที่มีเข้ามาเป็นประจำมีเรื่องของการเป็นจังหวะเข้ามาทางการเงินที่ดีขึ้นนะที่ปัจจุบันนะมีหนทางจริงแต่ยังอาจจะหาจับหลักไม่ได้เรื่องของความมั่นคงแน่นอนอาจจะยังรู้สึกไม่ชัดเจนนะคะดังนั้นเมษายนไปแล้วนะคะหลัง8เมษายนดาวพฤหัสจะไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินนะคะส่งผลให้ชาวกุม มีโชคมีลาภทางการเงินแบบนะคะสม่ำเสมอชัดเจนนะคะเป็นหลักปียาวไปนะคะนอกจากนี้นะคะ1ปีหลังจากเมษายนเป็นเกษตรนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นก็เข้าสู่การเป็นราชาโชคนะคะดังนั้นเรื่องของการเงินหลัง8เมษายนเป็นต้นไปชาวกุมเนี่ยถ้าดาวการเงินของคุณไม่ได้เป็นกาลกินีจรในปีนั้นนะหรือว่ามีดาวคู่ศัตรูรออยู่ถือว่าคุณจะมีความพลิกฟื้นทางการเงินเกิดขึ้นอย่างเด่นชัดนะคะ สำหรับดาวประจำตัวนะของพวกเราคือดาวราหูนะคะดาวราหูเนี่ยมีกำลังเสียมา1ปีครึ่งแล้วนะคะส่งผลให้พวกเราเนี่ย นะต้องแบกรับภาระเรื่องต่างๆรวมถึงเรื่องของไอเดียความคิดที่เคยบรรเจิดหรือว่ามองอะไรไม่ค่อยผิดพลาดเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดได้นะคะในช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะเรื่องของทิศทางการงานมีความผันผวนสูงนะคะรวมถึงบางคนนะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะสำหรับดาวประจำตัวของพวกเรานะคะในวันที่31มีนาคมปี65นี้นะคะก็จะทำการย้ายนะเข้าสู่เรือนสหัชชะนะคะมีกำลังเป็นปกตินะคะดังนั้นเนี่ย ชาวกุมมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นทั้งเรื่องตัวเองนะทั้งเรื่องการเงินแล้วก็ทั้งเรื่องการงานด้วยนะคะ ถือว่าเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะคะหลายๆอย่างก็จะเปลี่ยนไปอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเดือนนี้นะคะ ถือว่าชาวกุมเนี่ยนะจังหวะกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างดีสำหรับวาเลนไทน์นะคะดาวศุกร์นะซึ่งเป็นดาวที่นะเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกในเรื่องของความรักก็ได้อยู่ในภพลาภผลนะคะรวมทั้งดาวคู่ครองก็ทับลัคนาเป็นคู่มิตรลาภผลด้วยมีเกณฑ์ที่คุณก็จะได้รับสิ่งของหรือของมีค่าหรือเรื่องของอาหารการกินที่อร่อยถูกปากหรือบรรยากาศที่ค่อนข้างดีในการพูดคุยกันเนี่ยในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะถ้าหากอยากจะหยิบยืมขอร้องนะหรือขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ในช่วงเวลานี้เพราะดวงดาวมันได้พอดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในภาวะที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่นก็ถือว่าถ้าต้องการ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะหรือทำให้มันดีขึ้นนะช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดาวก็เปิดอยู่นะคะนอกจากนี้คนที่ไม่มีคู่หรือโสดนะก็มองว่าณจุดนี้นะคะก็ได้โอกาสดีๆในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มเพื่อนนะคะเรื่องของมิตรไมตรีจากคนรอบข้างค่อนข้างดีนะคะเรื่องของคนที่แอบชื่นชมหรือว่ามีความรู้สึกดีๆกับเรานะคะก็ถือว่าดีคือมีภาพพจน์ที่ดีในสายตาคนรอบข้างอะนะช่วงนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะถ้าเป็นชาวกุมที่มีโรคประจำตัวนะคะก็สักปลายมีนาคมดาวประจำตัวดีขึ้นนะคะเรื่องของสุขภาพมีแนวโน้มทิศทางเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเรื่องของดาวพระเกตนะในเดือนนี้อยู่ในเรือนพันธุนะคะเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวมาเป็นภาระนะคะเรื่องที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สถานพยาบาลวัดนะคะเรื่องของการมีกิจกรรมในครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องทางศาสนาเรื่องทางงานบวชงานศพงานอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเครือญาติอาจจะมีเข้ามาให้จัดการนะเรื่องของการจัดการภาระในครอบครัวจุกจิกเยอะแยะในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในช่วงนี้นะก็คือเรื่องของบุตรบริวารนะเรื่องการแก้ปัญหาให้เขานะคะเช่นเรื่องปัญหาการเรียนการศึกษานะบางคนบุตรหลานมีเรื่องของเกี่ยวข้องกับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะคะรวมถึงเรื่องของบริวารของเราอ่ะก็คือลูกน้องทีมงานนะคะใครทำงานเครือข่าย connection ที่ร่วมกับคนมากๆระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดนะคะเราก็ต้องดูแลใกล้ชิดเรื่องของ ผลประโยชน์รายได้นะอย่าไว้วางใจคนใกล้ตัวหรือเรื่องของคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชามากเกินไปมีการตรวจสอบมีการดูแลใกล้ชิดหรือสุ่มตรวจสอบด้วยบ้างก็จะดีนะคะสำหรับในช่วงเวลาดังกล่าวก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชาวกุมนะคะที่จะมีความดีต่อเนื่องไปนะคะจนถึงประมาณปลายกุมภาพันธ์นะคะ และเดี๋ยวต่อด้วยช่วงเมษายนซึ่งมีดวงดาวขยับย้าย2ดวงนะแล้วก็เข้าสู่จุดที่ดีขึ้นทั้ง2ดวงชีวิตชาวกุมก็จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งในหลังเมษายนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ